ไม่ตามมาเลยมันนอนแป๊บเดียวเดี็กเข้าก็สิผมบอกว่าให้จัดการเลยจัดการเลยอุ้ยเขี้ยไอ้เด็กเขี้ยเดี๋ยวมันซื้อเงี้ยไม่ถ้าสมมติถ้าสมมติพี่เป็นรถรักผมอยู่ต้องมานะจริงๆอย่างนั้นก็บอกว่าพี่เฉินป่วยหนักบอกพี่เฉินป่วยหนักพี่เฉินมันแก้ป่วยไปงั้นแหละมันไม่จริงหรอกเอ้้าเอา เราพี่ทำไมอยู่อยู่เออไอ้ที่พาวที่พาวเชีย่ยโจไอ่ศาตว์พ่อมึงตายเจอหนองไว้ต่อเนี่ยพี่เชีย่ยเอ้ยอาไปดีวะนี่<อ><อ>สั่นโจไอ,ไอ้เชีย่ยเอ้ยอไอ้เชีย่ยเราต้องอยู่โรงพยาบาลเราไม่อยู่โรงพยาบาลไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาล mặc dù bọn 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 tóc đã dọn cho anh yên lạc kia bọn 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 tóc bọn tóc bọn bọn tóc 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 bọ bọn tóc bọ bọn tóc bọ bọ bọn tóc bọ bọ bọn tóc bọ bọ bọn ไม่ครับเขาเอา๋อจะบอกให้อุ้มเขาไปหน่อยใช่ไหมครับลงเตียงไม่ไดล้ครับหมอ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 ช่วยหน่อยหมออยู่ปะหมอหมอหมอ พี่แล้วบอกประจำกูไม่อยู่เฮ้ยถอยมอคนนออบอกผมนั่งรอตรวจไข้อยู่บอกผมบอกผมปวดท้องนะหมอหมอฟังบอกหน่อยบอกว่าผมปวดท้องหนักมากผมนั่งรอตรวจอยู่อ๋อเอาอาการกำเริบเหรอครับใช่ครับบอกว่าบอกผมว่าอาการกำเริบผมหนักมากบอกว่ารอบนี้ถ้าเกิดอาจถึงชีวิตได้เข้มป่ะหมอได้ครับเป็นสติ่งครับหมออ่าเป็นกระเพาะอาหารครับที่ตรวจรอบที่แล้ว เครับแต่กินอะไรแปลกๆไปเยอะครับก huh? ็สี่คร right? ับถ้าหมอยาินทางนี้คุณเฉินเดียวถ้าหมอหายเขาหายแน่ใช่ไหมครับหายแน่ครับถ้าไม่กลับไปกินอะไรแบบเดิมนครับเอ็นซีแหอ็นเขาเขาไม่กินอะไรแบบเดิมหรอครับเขาแน่โอ้ยมีน่าจะมีหลายอย่างให้กินน่าสี่ชนิดมั้งครับยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมครับกินแกงไหมครับกินแกงไหมแบบแกงพะโล่อะไรเงี้ยกินไหมครับอ๋อเออกินไหมครับคุณเฉินที่ผิดใช่ อ๋ออะไรก็ตั้งตัวอย่างจริงอ๋อตั้แตตัวอย่างสัตว์โจ๊กไั้โจ๊กน้องชายทำอะไรอ่ะอคือเมื่อกี้ผมจะบอกไลฟฟังตอนที่ผมโทรคุยกับพี่อย่างเปิดลำโพงด้วยอ่ะมึงทำเพื่ออะไรวะแล้วเสียงมันบล็อกได้ยังไหเลนะ อ๋อผมซื้อสัตว์จะดีหูมือสัตว์เลยดิเอ้าแล้วพี่ว่าผมทำไมเนี่ยมึงนี่มันเฮี้ยจริงๆนะไอสัตว์โจ๊กเอ้าแล้วเวลาผมทําอย่างนี้กับพี่ถ้าสมมติเวลาผมโทรไปหาเขาแล้วพี่ให้ผมเปิดลำโพงอย่เนี่ยมันจะเฮี้ยอะไรกับท่าอะไรวะแล้วมันจะเปิดลำโพงทำไมเอ้าผมจะไปรู้พี่จะพูดเฮี้ยแบบนั้นน่ะก็กูรู้เหรอว่ามึงเฮี้ยขนาดนี้กูสาะไว้ใจมึงนายสัตว์โจ๊กกูหายมึงเป็นดองนะแล้ว้พี่มึงนี่มันเฮี้ยจริงๆนะผมชอบความที่พี่แบบ ทำไม่สดจิตใจเขารู้สึกผู้หญิงสักทีของจริงมึงจะจัดการ่องนี้กูเไยได้จัดการไงจัดการยังไงมึงไม่ช่วยประจให้มันแย่ขึ้นกว่าเดิมไงโจ๊กเอาพี่อยากให้จบแบบไหนพี่บอกมาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้เพราะเขาบอกเขาไว้ใจผมเขาเลยมารึกษาผมถุยสัมมันไม่เฮี้ยกินกระติกไว้ใจมึงได้ไหมตอนนี้พี่ฝากของก่อนท่านแต่พี่อยากให้จบแบบพี่อยากมีสองคนสามคนใช่ไหมเดี๋ยวผมเป่าหูให้เลยเอาไหมพี่เลยมีเมียสามสมใจเนี่ยเอาไหม เปล่าหูเพี้ยมันจ่เรื่องแย่เรไปกว่าเดิมไม่มีเป่าอ่ะอ่ะไม่เที่ยงไงไม่เที่ยงไงไม่เที่ยงพลังผมมึงไปเรียกเขามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนไปดูแดงๆโจ๊กโอง้หนะจะการเลยเปิดลำโพงให้ดิเด็ดดิอ่ะลุงพี่บัลล็เปิดลำโพงดิยู่โรงพยาบาลบอกให้เรียกมาคุยตรงนี้เขาด่าผมเล่นเรนที่ผมเปิดลำโพงเมื่อกี้อู้ กูอิจฉยเองงเจ้าหวยมองใช่หรือมองผ่านมองใช่หรือมเงผ่านอิจฉาเดียวเข่าอกเขาบอกเขาอยากเขาบอกเขาอยากจบแบบแฮปปี้อ่ะไม่ใช่จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งก็คือต้องคุยกันต้องดีกันถถต่ว่าเมื่อกี้คือ เฮียโจยสัตว์เอ้าไม่คุยกันให้มันแบบรู้เรื่องกันไหนยรอแล้วเมื่อกี้พี่ไปก็ไม่บอกสักนิดไม่ตามมาเลยมันนอนแป๊บเดียวเดี๋็กข้าก่อนทีผมบอกว่าให้จัดการเลยจัดการเลยอุ้ยเฮียไอเด็กเฮียเด็กมันซื่อเฮียไม่ถ้าตะมุนถ้าตะมุนมีเป็นรถลักของอยู่ต้องมานะจริงๆอย่างนั้นก็บอกว่าพี่เฉินป่วยหนักบอกพี่เฉินป่วยหนัก เจ็บมันแก้ป่วยไปงั้นแหละมันไม่จริงหรอกเอ้าอ้ามันเจ้าเรองครับหมอได้ตอนตอนเนี้ยพี่เจ็บมันมันไม่มีอะไรแล้วคือผมมันมันทางตันแล้วมันมาป่วยถึงต้องมาเต็มที่ก็เต็มกับหมอชุ่มไม่จะถามพี่เมลโลได้เอ้ามาเร็วพี่เมลโลมาเร็วมึงเจ้ากูใช่ไอโจ๊กมึงสัสเยอะเฉยใจเย็นครับหมอดูมันดีมามาเร็วอะไรมึงไวโจ๊กมันเย่เราไปก่อนเลยเพราะมึงเนี่ย อ้าวนี่ไงแต่ผมพูดให้เขายอมมาได้นะตอนแรกเขาไม่ยอมมาเจไาหิ้ยที่เลือกแบบนี้เพราะมึงนี่แหละผมเคยทำเลยถูกแต่พี่บ้างบอกว่าถามจริงว่ะมึงทาถูกใจไม่ได้ขับพาเข้ามาทำหิ้ยอะไรแล้วมาจังหวะพอดีโอ้ยก็เขาบอกเอาเขาไปลงกับเมืถามไอ้ย่วงดีเขาจะไปหาที่าหาเขาจะเอาข้าวไปให้เขาเขาก็ไปจ้าเอะเฉินอยู่กับสาวอีกแล้ว กูละปวดหัวกระเทียโจกป่อยสัตว์เอ้ยเจ็บแ่วันนี้วันเที่ยอะไรวะเนี่ยถ้างั้นหมอคงไอ้นี่ไม่ได้แล้วครับเพียถ้ามันขนาดนี้นี่เวลากันแล้วดิว่าผมแบบเนี่ยก็แทนที่มึงจะช่วยกูมึงก็ทำมันแย่ลงกว่าเดิมมึงเห็นไหมเนี่ยก็นี่ไงคือมันต้องแบบมันต้องเริ่มจากแย่ที่สุดก่อนแล้วพอมันกลับไปดีที่สุดมันก็จะมีครับความสุขที่สุดไงเหรออ้าวถ้าเขามาผงช่วยพูดนะเออเดี๋ยวผมเองผมอ่านบันทิปมาเยอะไม่ต้องห่วงจามาไหม อาจารโจ๊กแล้วก็ผมปิดตลอดที่นั่นน่าใจเหรอมึงไม่รำลึกใจตอนเนี้ยคนร่างรำลึกใจเป็นกูเดี๋ยวตอนเนี้ยอยู่กับหมอน่าจะเตรียมกับหมอชัวร์แบบน่าจะป่วยอะไรอย่างงี้ถูกไหมแต่กูว่ามันป่วยจริงหรอกโอคือเขาหวั่นรู้ดันพี่เขาพูดให้ผมฟังก่อนไม่ถามไม่ต้องดิเขาพูดก่อนเลยไม่เชื่อไหม ตั้งแต่เมื่อวานพี่เจน้าเขาเป็นฟอร์มมาปวดตองปวดท้องนู่นนี่นั่นแล้วพอจ้าเอ๋พี่เล่นมุกเดิมเลยอ่ะไอพี่โง่เงี้ยคือกูปวดตั้งแต่กลางวันแล้วกูปวดในช่วงเย็นไปแล้วมันเป็นป่วยต่อเนื่องไอ้ควายมึงก็รู้กูชอบเออของตกพื้นกูก็ชอบหยิบมากินก็เป็นธรรมดาวะมึงก็รู้ เนี่ยกำลังมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราตามมาอีกทีเปิดลำโพงก็ดีขอฟังด้วยเปิดลำโพงเหรอเปิดเต่พี่ต้องรีหูทีนึ่งนะเออเออเออแทกลืมเลยแป๊บนึงไม่รับสายวะอยู่แบบสดๆเหมือนผมดีกว่าเดี๋ยวมีทำไมโฟน ก็มันมีแล้วมึงให้ทำไงเราถ้ามีแล้วขนาดนี้ก็มีอีกเยอะๆไปเลยจบยดีกว่าไม่มีแล้ววะเออดีฉลาดมีเรื่องเดี๋ยวที่พูดแล้วเข้าหูก็อันนี้แหละไม่นับสายเ,ยเนี่ยไปไงล่ะมึงไปไงหาเรื่องอะไรเรื่องมันมีน้ำตาแน่เลยเมื่อกี้เกือบซึมเล็ดด้วยขอะมึงเลยผมว่าเขาอย่าพี่ไมโลอยู่เน็เลยว่ะ พี่ไม่รู้ทีโเจ้าับขั้งต่ออะไรต่อครับพี่อโอ้โผมไม่รู้ทำาไงแล้ว่หมอผมผมหมอก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันมันมาตรงนี้แล้วอะเออดิถึงขั้นที่เขารู้ไอ้นี่ก็หมดแล้วหมอเขาไม่รู้หรอกเฮียโจกันแหละอ้าวผมไม่รู้ผมก็รู้แล้วผมก็พูดไปเรื่อยผมก็พูดไปเรื่อยแล้วมันถูกเหรอก็เป็นเพราะผมไงผมรู้สันดานพี่เป็นยี้ไงผมขันาดผมไม่รู้เรื่องผมยังเดาถูกที่ร้จยโจหมอรู้แน่ดิมานั่งอยู่กับหมอผมรู้เลยพี่เทมกับหมอจั้วเนี่ยผมหมอเพราะผมโค เออแต่ก็ใจเย็นๆกันก่อนสิเออหมอะดูแบนดิต้องวาจากันในโรงพยาบาลโจ๊กใจเย็นๆแล้วถ้าพี่โจ๊กผมแล้วพี่มีคำส่งพี่ก็โจ๊กดิอ๋อใช่กูมีอีสานใจเย็นครับใจเย็นครับยายาอะไรกันครับมือหลายรอบเลยโจ๊กอย่าค่ะไม่ช่วยและทำให้มันเรื่องมันแย่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาไหมอ่ะมึงเคลียร์อ่ะเขามาไหมไม่มาใจเย็นๆเป็นไงเขาไม่มาทีไม่ทำไงไม่ทำไงโจ๊กกูถามนี่เอ้าไม่โอเคอ่ะเขาเห็นแล้วเขาไม่รู้จะต้องพูดอะไรเป็นไงครับใช่ เราไห็นก็แล้วก็หนีมาแบบเนี้ยมันก็เลยเกิดการเข้าใจผิดไงฉันก็ยังไม่ได้อธิบายว่าแบบมันเป็นยังไงตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้เรื่องแต่พอรู้ผมก็รู้สึกไอ้นี่เหมือนกันเราก็เลยไม่อยากมาแล้วแต่ผมก็อย่างพี่เมงนันลกไม่น่าจะต้อนรับว่ะจริงอะไรนะแต่ผมจะบอกให้นะมึงคุปากที่จกคนเจ้าชู้เขาไม่ใช่คนไม่ดีครับผมจะบอกันนี้ผูฉจะมารข้างไหนเนี่ยใช่หมอพูดจริงครับถูกไหมหมอกลางร่ใไ้ แต่คนเจ้าชู้ไม่ใช่คนไม่ดีจังเลผมว่าคงรู้สึกว่าแบบว่าทำไมเขาต้องโกหกเราหรืออะไรพูดถึงตัวเองหอเครับไม่ใช่ผมพูดเเใจว่าคนเจ้าชู้ไม่ใช่คนไม่ดีคือคนที่เจ้าชู้คือคนที่ต้องว่าเราต้องคุยกันตรงๆมากกว่าครับถ้าเราไม่หาความสุขให้ตัวเองแล้วเราใช้ชีวิตไม่ยั่งยืนมันก็เหมือนกับทรมานตัวเองจะไปฝืนธรรมชาติทำไมมึงไม่ต้องทำอะไรพูดดีแล้วเรื่องนี้มึงจะทำไงเนี่ยกูถามเนี่ยมึงจะทำยังไงแล้วมึงจะทำไงได้ใช่ใช่มึงจะกูทำางไงอากูถามมึงเนี่ย แล้วเนี่ยเขาไม่มาแล้วเขาหายไปไหนแล้วเนี่ยยังไงต่อกูจะทําไงเนี่ยทีเนี้ยนั่นเลียงไงดิแล้วจังเลยเอาจะพามาก็ไม่โทรมาบอกกูเฮี้ยงงูเอ้ยนะเขมีมันโลไม่ได้บอกให้โทรไปก่อนบอกผมก็ส่งข้อความมาดิโหซื่อเหลือเกินทีเขาไม่ได้บอกให้ผมฟางตัวต่ำแล้วมึงเห็นพวกกูเลยว่ามึงไปเปิดเปิดละพงเฮี้ยเลยนะถ้าผมพูดพี่ก็รู้ดิ เอาก็ต้องรู้ดิเอาเฮียกูเป็นพี่มปะเนี่ยเอาก็าถ้าสมมติผมพูดพี่ก็รู้ทำหนีแล้วพี่จะพี่จะหลุดพูดแบบนั้นให้พี่คนรู้ฟังเหรหอเอาแล้วไม่ใชกูหลุดพูดให้เขาฟังทำใเฮียอะไรล่ะเอาจะเปบ,บ้าครับเหรอวะแค่ที่เออจะบอกกูเออเฮียเปิดลำโพงอยู่นะหรืออะไรเงี้ยส่งซิกเคีเยอะไรก็ได้ทำอะไรก็ไม่ถูกใจงงว่ะมันก็ต้องไม่ถูกใจอยู่แล้วนี่กับไม่เอามึงพาเขามาถึงที่มึงเคียกูเลยเรื่องเนี้ย พี่มึงเลยมาให้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมผมไม่พามาไหมเขาจะมาเหรอบูโธยังไม่มาเลยควายแคโทรไม่มาแต่เดี๋ยวไปพามาแป๊บนึงเอาเอาไปดีวัยเฮียใช้สมองชาชลาคอยเฉือนดิ้นให้รอดได้รอบนี้เดี๋ยวว่าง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  โจ๊กเคลียร์เลยพี่เนี้ยเอจ๊กต้องเคลียร์แล้วหมดละใช่แม่งเคียร์เลยสรุปเคลียร์เลยหมอก็งงเหมือนกันครับไอโจ๊กนั่นเปิดลำโพงตอนพี่คุยกับมันพี่ก็พูดเล่นกับมันไปเรื่อยคุยก็คุยแบบเออคุยกับน้องก็พูดหมดใช่ป่ะล่ะเฮียมันเปิดลำโพงให้นพะโล่ฟังแล้วอยู่ดีมันก็ขับรถมาแล้วพี่เสือกยืนจะคุยกับสปริงพอดีไอ้เฮียเต็มตีนใช่ไหมไม่แพ้เก่ายังไม่ใหม่เอ๊ะแพ้เก่ายังแบบว่ายังไม่ปิดเลยอะ นาง้างไม่แพ้โคตรสดเลยว่ะย่จริงไอ้โจ๊กหรอไปหน้าโรงพยาบาลแล้วไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กเมื่อกี้เหมือนหล่อรึเด่ารึเปล่หรเปล่าหล่อหล่อได้เปล่าไม่น้อยหาใครอ่ะโอเคเหมือนเหมือนมาริโทมาป้งไอ้โจ๊กไปหา วันนี้เชฟอะไม่รู้อะชออใช่ใช่ย้อนไปหาผอ,อ่ะบอกไมผมว่าเชฟนั่งแล้วค่อยคิดค่อยคิดดีกว,ว่าครับแม่ตันมา <ไป S 2> หมอเร<ด>ื่องไรเนี่ยตอนเนี้ผมว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องระหว่างสองคนนะครับต้องปรับความเข้าใจคุยกันครับถ้าเรายัางโกหกกันต่อไปมันก็แต่แยกกับแยกครับหมอแต่เรื่องบางเรื่องพูดตรงไปได้ไงผมเข้าใจครับแต่บางที ถ้าเราเลือกที่จะปิดบังอ่ะคว่าจะเสียใจกว่าเดิมไม่ได้ครับความจริงความจริงชบใช่มันมันเป็นมันมเหมือนแบบหนังบอกผ้าบางไงยังไม่พร้อมคุยตอนนี้ขอเวลาหน่อยเห็นไหมเราไปชอบกูเลยโจเคียเลยเงี้ยสรุปอันนี้คือมันเรื่องของบี้ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของมึงแล้วตอนเนี้ยโจเคียเลยเรื่องของเราเหรออ้าวเรื่องของเราผมก็ไม่เคียะแค่นั้นเอาไปเคียอย่างเงี้ยเลยโจโจเคียเลยโจ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของใครอย่ะได้โอเคทำกลุ่มนี้จบมันเป็นเรื่องของพี่หรือเปล่าไปด้วยกันก็เป็นหัวมึงกูดูแั่ถ้ามันเป็นเรื่องของพี่หรือเปล่ามันเป็นเรื่องของกูที่มึงเป็นคนก่อถ้าแต่มึงเป็นเรื่องของพี่พี่ก็เคลียรเองแค่นั้นไปได้สัตว์โจ๊กเขาพี่ก็คุยิงอะมึงจำวันนี้ไว้นะมึงวันนี้เขายังไม่คุยอ่ะเขายังไม่อยากคุยทำไงอ่ะมึงก็ต้องเคลียร์กูดิทำให้เขาคุยกูดิควายไอเขาอยู่ไหนผมไม่รู้เขาบอกเขาขับรถเล่นอยู่ มึงเคยใช้ม um, so, to so, um ันได้เรื่องไหมเนี like my my like so, ่ยเดี๋ยวพี่จะไปคุยแล้วพี่จะเป็นคนดีคขึ้นแล้วที่ผมทำอยู่นี่มันไม่ได้เรื่องเหรอแล้วมึงได้เรื่องไหมล่ะมันได้เรื่องจริงไงเรื่องฮีเที้ยงเนี่ยฮะเออก็มันนอ่าแล้วมันได้หรือเปล่าะเรื่องอ่ะมันได้ไม่แต่หลบอะวุ้ยสัตว์โจ๊กแล้วพี่ก็บอกดีเอาดีๆแบบที่ไหนก็บอกให้ใจเย็นใจเย็นใจนะครับแม่งเอ้ยบายบายไอเบนพี่ต้นนี่บายบายเจอกันมีอะไรช่วยก็โทรมาเจอกันเจอกันมาลีเจอกันอะไรนี้สตีนเลย มันลีหน้ามึงดีสัต่นได้ก็ถีบหน้ามึงถีบหน้ามึงสิไอ้เชี่ยแล้วถีบหน้ามึงสิไอ้โจ้สตีนมึงกูสตีนกูเหมือนกันไปแม่งโจกับกูอะ่งโจกับกูเฮ้ยไม่เมาผมไม่ตายตีกันหรอกไม่ตายเนื้อหรอกมึงสิกูสตีนแกอยากให้กลับมาว่าจ้างนะไปหาไอ้โจ้ไปไรมึงมันไอ้เฮี้ยงจริงไงสัตว์โจ้ขายรูปมึงลงทวิตเตอร์เน่มึงนี่มันเลวเลยยำจริงไงเวนเออไปห่าเขาได้แล้วเขาอยู่เขาอยู่ฟูดอะ แม่เอ้ยไปต่อพี่สิถ้าเจอเขากูว่ากูน่าพูดได้เขาใจอ่อนได้อยู่ได้เจอเขาไงอันนีเนี่ยที่เฮียตามหาก่อนโห่ตามหาตามหาคนยากเว้ยเชื่อไหมไตามหาแก๊งด้วยมันตามหาคนน่ะเมื่อตามหาแก๊งยี่สิบกว่าคนยังหาไม่เจอเลยเออดิตามหาคนคนเดียวอยากให้เจอวะเอาไอเดียวไม่ได้ไอ้เฮียต้องหาให้เจอก่อนวะเอาเชือดหาแล้วกัน Oh. แอบแพน,นเจอแล้วบอกเราไม่ช่วยกัหนหาดิได้ครับพี่ที่ไหนว่ะเห่อที่ถูกใจอ่ะไม่ได้ใจว่ะ <c oughs> ก็จะขับรถเล่นวนอยู่ในเมืองก็ได้ I don't believe in destiny I just do what's best for me Don't listen to my enemies They're just full of jealousy The, This legacy You g o n see what's left of me see success in me you ain't seen the rest i of just want to be the best at what i know